สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอยากให้อ่านถ้าคุณท้อถ้าคุณหมดกำลังใจถ้าคุณท้อถ้าคุณหมดกำลังใจถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่มันยังไม่สำเร็จถ้าเป็นลูกน้องเขาแล้วมันเหนื่อยถ้าหัวหน้าคุณมันงี่เง่าถ้าคุณเป็นหนี้อยู่ถ้าเรื่องเฮงซวยยังตามคุณไม่หยุดผมอยากให้คุณมองมาที่ผมผมใช้เวลา ยี่สิบหก ปีตอนเด็กไม่นับกว่าจะมาถึงจุดนี้ สิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม และทุกวันนี้ผมยังมีเรื่องเฮงซวยมากมายที่ยังคงเป็นบททดสอบในชีวิตผมอยู่มันไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จมันไม่มีอะไรง่ายทุกอย่างต้องใช้เวลาการฝึกฝนความอดทนการลงมือทำอยากรู้ไหมมันเป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟังอายุสิบขวบช่วยแม่ขายของเดินขายข้าวต้มมัดปิดเทอมซื้อเบอร์เหล้าบุหรี่มาขายกรรมกรช่วงนี้ไม่มีอะไรนอกจากโดนแม่ตีทุกวันเพราะเด็กๆก็ชอบเล่นจะไม่สนใจขายของสักเท่าไหร่ดังนั้นกินไม้เรียวสามเวลาหลังอาหารครับอายุสิบสองปีเริ่มไปเป็นกรรมกรกับเขาเข็นถังน้ำกินใหญ่ๆตามกรรมกรที่ย้ายไปแบกหามตามโกดังต่างๆวิ่งซื้อน้ำแข็งซื้อของด้วยค่าแรงวันละหนึ่งร้อยบาททำแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาช่วงนี้โดนด่าโดนแกล้งจากกรรมกรเพราะเราเด็กทำงานไม่เรียบร้อยช้าติดเล่นต้องอดทนรับคำด่าจากคนที่ไม่ใช่พ่อแม่แต่ไม่เป็นไรเราเด็กไม่คิดมากอยากได้เงินก็ทำอายุสิบสามรับจ้างช่วยงานเดินไฟฟ้าโรงงานกับผู้รับเหมาในซอยบ้านช่วงปิดเทอมแบกแท่งทองแดงขึ้นที่สูงเพื่อเชื่อมต่อหม้อแปลงไฟค่าแรงหนึ่งร้อยยี่สิบบาททำแปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาช่วงนี้งานอันตรายเด็กตัวเล็กๆปีนที่สูงแบกของหนักต้องระมัดระวังรอบคอบสุดท้ายผู้รับเหมาไม่จ่ายค่าแรง ห้าพัน กว่าบาทอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เริ่มเข้ากรุงเทพทำงานบาร์บอยแบกลังน้ำแข็งลังโค้กขึ้นชั้นสามใช้บันไดวนเล็กๆในบาร์คั้นน้ำส้มน้ำมะนาวล้างแก้วเงินเดือน สี่พัน บาทตอนหลังทำเสิร์ฟชีวิตคล้ายๆกันช่วงนี้เงินดีทิปเยอะแต่ใช้เงินเยอะเพราะได้มาง่ายและคลุกคลีกับเหล้าต้องรับมือกับลูกค้างี่เง่าเอาแต่ใจลูกค้าเมารุ่นพี่โกงน้ำโกงโซดากันต้องทำตามเขาไม่ทำอยู่ไม่ได้โลภด้วยเห็นอะไรที่มันเทาๆเยอะมากช่วงนี้อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ทำงานบาร์โฮสทำ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิการายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น กินเหล้าหนักมากวันหนึ่ง หกเจ็ด ขวดชีวิตเหมือนจะสนุกแต่ไม่หาเงินใช้เดือนชนเดือนได้เงินมาต้องแต่งตัวทำผมติดอบายมุขเหล้าผู้หญิงแต่ที่ตอนนั้นไม่มีบุหรี่และยาเพราะตั้งใจเลิกตั้งแต่ตอนเข้ากรุงเทพอายุ สิบเจ็ด อายุ ยี่สิบสี่ ทำงานเป็นพนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์วิ่งเคลมประกันรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ทำงานเป็นกะรอบละ สิบสอง ชั่วโมงงานนี้ทำให้เฉียดครั้งแรกงานหนักเสี่ยงอันตรายเจอคนเมาเจอคนอารมณ์เสียจากรถชน ดึกๆต้องไปที่เปลี่ยวๆวันหยุดน้อยวันที่เกือบจากไปคือปีใหม่คนไม่พอต้องควงกะแล้วหลับในฝ่าไฟแดงตำรวจเรียกแล้วบอกมึงเกือบแล้วนิดเดียวอายุ ยี่สิบห้า บวช สาม เดือนสึกออกมาไร้ซีดีคาราโอเกะขายรายได้ดีแต่ความรู้สึกลึกๆคือทำผิดอยู่ละเมิดเขาไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่ทำสิ่งเดียวที่ได้คือได้จับได้ใช้ได้ใกล้คอมพิวเตอร์อายุ ยี่สิบหก เป็น Messenger เงินเดือน เจ็ดพันสองร้อย ทำงาน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเหนื่อยร้อนอันตรายโดนบัญชีด่าสารพัดช่วงนี้อดทนทุกอย่างรีบทำงานเพื่อเข้าห้องช่างมาช่วยเขาทำงานขโมยวิชาเป็นช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความสุขได้เรียนรู้ในสิ่งที่อยากทำเลิกงาน ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาไม่ได้ค่าแรงก็ทำอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เติบโตตามสายงานจาก Messenger เป็น Customer Service Sales ช่างคอมหัวหน้าช่างคอมปัญหาที่เจอช่วงนี้ก็ทั่วๆไปตามที่ทุกคนต้องเจองานหนักเงินไม่พอใช้เป็นหนี้บัตรเครดิตอายุ สามสิบ เป็นเจ้าของกิจการครั้งแรกเปิดร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตช่วงนั้นเริ่มรู้จักความเครียดหาเงินมาได้ต้องไปใช้หนี้ลูกน้องงี่เง่าขโมยเงินโกงครบอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ทำงาน internet marketing หาเงินผ่อนอินเทอร์เน็ตประสบความสำเร็จครั้งแรกที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะได้อาชีพที่คิดว่าเป็นตัวเราเองจริงๆและได้โบนัสที่มีโอกาสได้เป็นครูสอนคนอื่นจัดสัมมนา สามสิบ กว่ารอบมีลูกศิษย์เกือบ หนึ่งพัน คนแต่ไม่สำเร็จก็ติดกับดักความสำเร็จใช้เงินเกินตัวติดเที่ยวติดผู้หญิงหมดเงินงานก็ไม่เหลือเพราะมัวแต่เมาไม่ทำงานสุดท้ายกลับมาติดลบลูกต้องออกจากโรงเรียนต้องไปอยู่ตามต่างจังหวัดหลายที่เพื่อหนีหนี้อายุ สามสิบสี่ ตั้งหลักได้เริ่มทำกูว่าแล้วมันต้องไม่มีรายได้เพราะไม่มีโฆษณาเข้าแต่เชื่อว่ามันทำเงินได้ช่วงนี้หาเงินด้วยการทำเว็บอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า มีคนติดต่อมาชวนทำเว็บบอลสุดท้ายโดนเขามาขู่ยึดเพจไปเลยไม่ได้ทำเว็บบอลหลังจากตั้งหลักเริ่มทำเพจใหม่ตอนนี้หารายได้ได้แล้วชีวิตเริ่มดีขึ้นแต่ไม่ภูมิใจในเงินที่หามาได้เพราะรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิดขายโฆษณาสายเทาไม่กล้าบอกลูกว่าพ่อทำอะไรหลังจากนั้นได้เลิกสมใจกูว่าแล้วมันต้องทำเงินไม่ได้อีกแล้ว Facebook เริ่มทำโฆษณาเองคู่แข่งเยอะโฆษณาหายไปเพจโดนบ่อย สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด รับวางแผนเป็นที่ปรึกษาการตลาดรายได้ทางอินเทอร์เน็ต Affiliate ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้พอเลี้ยงชีวิตตัวเองแต่ช่วง สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ส่วนใหญ่ป่วยใช้เวลารักษาตัวอยู่ สาม ปีโรงพยาบาลมนารมจึงหายขาดอายุ สี่สิบเอ็ด เริ่มสังเกตวงการหวยอย่างจริงจังวันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว สี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มนั่งเขียนแผนงานกองสลาก ดอท คอม ที่วิลล่ามาร็อกปราณบุรี ทุกช่วงชีวิตมีเหนื่อยร้องไห้หมดตัวเป็นหนี้มีปัญหากับเจ้านายนายจ้างครอบครัวแย่แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้เพื่อรอวันนี้โอกาสมีสำหรับทุกคนครับเพียงแต่คุณต้องแต่งตัวให้พร้อมรับโอกาสที่เข้ามาถ้าผมไม่ทำมาเยอะขนาดนี้ถ้าผมไม่ผิดพลาดถ้าผมไม่เรียนรู้ผมจะไม่เก่งการตลาดออนไลน์และเมื่อถึงเวลาผมก็จะไม่มีเวลาทำกองสลากพลัสให้ลูกค้ามากมายเหมือนทุกวันนี้อ่านจบแล้วหายเหนื่อยหรือยังครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ